ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບນ້ອງໜູນາສາວລາວເດີ້. วันนี้ก็หนูนาจะพาทุกคนไปดูสาวๆ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเราค่ะทุกคน เนี่ย เหนื่อยไหม สนุกไหม เปียกหมดเลย ตูดตา เป็นอะไรเนี่ย ลุกขึ้นไป อยู่นั่งเฝ้ายามเหรอ
โอ้
ไป ไป เป็นอะไรก็ไม่รู้ เอาออกมา ไปอยู่ที่ไหน อ่ะ
ช่วยด้วย เดี๋ยวก็ตาย ถ่ายดันหน้าไปอ่ะ
อ่ะ ถ่ายอ่ะ ลุกขึ้น โอ๊ย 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 เนี่ยทุกคน
เหมือนคนบ้าน่ารักดีค่ะ
เหมือนคนบ้าบอเลยจริงๆ เด็กๆ เนี่ย ไป ไป เขาเรียกให้ไปล้างพัดลม นอนกอด ເຮັດຫຍັງ ໄປເຊີ ລືມອາຍ
ເປັນຫຍັງຄືຕ້ອງ
เล็บ ซึ่งเล็บตรงนั้นนะ เราไม่ได้พาทุกคนไปดู เพราะว่าแก้วมันย้านเล็บนะเด้อนะ
ใช่ ไปกินยาพาราก็เลยปวดหัว
เป็นอะไร เฮ้ย ทำอะไรร่วงอ่ะ ฮะ
คือเสนียด
ไปเอามา
แก้วเก็บอันนั้นให้หน่อย
นี่ดอกบัวค่ะทุกคน นี่ดอกบัว เด็ดเอาไหม ไม่เอา
ลอย ลอยกระทง
ลอยกระทงปีนี้ เนี่ยทุกคน บรรยากาศเราทำงาน บรรยากาศดีจังเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายมาไหม เดี๋ยวเราจะถ่ายดอกไม้ให้ทุกคนดู นู่นไง เขาก็นั่งอยู่ตรงนู้น
เขาไม่เคยเห็นฉันเข้ากล้อง